สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันที่แปดมกรา เช้าวันจันทร์ที่แปดมกราสองห้าหกเจ็ดเนาะยายสุ่มสิพามาเก็บแตงกวา ทำไมยายสุ่มถึงบอกวันที่เนาะ การถ่ายคลิปของยายสุ่มเนี่ย ยายสุ่มส่วนมากจะบอกวันที่เพราะว่าอย่าง <laughs> ยายสุ่มอยากให้รู้ว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงของสวนยายสุ่มนี่เนาะจ้ะ มันเป็นแบบไหนแต่ละวัน เดี๋ยวแบบพ่อยายสุ่มถ่ายคอนเทนต์อะไรเก่าๆนี่แหละจ้ะพี่น้อง วนอยู่ในสวน ยายสุ่มอยากให้รู้ว่ามันบ่แม่นว่าคลิปเก่า ยายสุ่มถ่ายใหม่ แต่อาจจะลงช้าวันหนึ่งหรืออะไรนี่แหละจ้ะ ก่อนอื่นอย่าพูดมาก ยายสุ่มอย่าเว้าหลาย อย่าเว้าหลายยายสุ่ม อืม มาเก็บแตงกันเลยจ้ะ แตงกวา ลูกใหญ่มากลูกเนี่ย เนี่ย ยายสุ่มสิบ่เก็บใหญ่เนาะจ้ะ นี่ยายสุ่มบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นใหญ่ ปกติยายสุ่มสิเก็บประมาณนี้เลยจ้ะ พี่น้องเนี่ย เห็นบ่นะ นู่นลูกหนึ่งข้างล่าง วันนี้จะเก็บกี่ลูก เดี๋ยว เดี๋ยวมานับกันเลยจ้ะ เนี่ยยายสุ่มจิเก็บประมาณนี้เพราะว่ามันกรอบอร่อยดี เนี่ย ต้นนี้มีสองลูก หนึ่ง หนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้หน่อยไปบ่เอา เนี่ย ได้ลูกลูกละ ต้นนี้ยายสุ่มสิเด็ดออกเพราะว่า เบิ่งน่ะ เพิ่นตูดลีบ อืม ตูดเพิ่นลีบ เนี่ย เป็นหยังยายสุ่มจึงถามว่า เนี่ย เวลาเพิ่นบานออกมาแล้ว เพิ่นบ่จับจ้ะ เพิ่นสิเหลือง เพิ่นก็จะร่วงไปนี่เห็นบ่ เนี่ยลูกหนึ่งที่เพิ่นเหลืองนี่ก็นี่ลูกหนึ่ง เพิ่นออกทุกขอทุกขอ แต่ว่าเพิ่นเหลืองตายนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็เหลืองไปแล้วเนี่ย เหลืองตายไปแล้วนะ ออกทุกข้อ ข้อละสองลูกก็มี แต่เพิ่นบ่จับ ยายสุ่มก็งงคือกัน เก็บเลย เดี๋ยวเพิ่นจะแก่ ต้นนี้ได้ลูกหนึ่ง เก็บลูกนี้ นี่ลูกหนึ่งจ้า เก็บเลย ยายสุ่มชอบกินอ่อนๆกรอบๆ นี่จ้ะ ลูกนี้ไม่ทันดู ที่จริงมันต้องเก็บตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ โอ้ยเนาะ แก่ซ้ำ เห็นบ่ เพิ่นแก่ละ แตงกวากินแก่หลายมันบ่แซ่บ เพิ่นลูกหนึ่ง มุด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 ไป นี่อีกลูกหนึ่ง ชอบกินอ่อนๆเนี่ยนะ จิ้มน้ำพริก พี่น้องได้เท่านี้ละมื้อนี้ มื้อนี้ได้ซ้ำนี้เนาะจ้ะ เครือคืนก็เริ่มติดปุ๋ยละติดฝุ่นละ นี่จ้ะ พอได้กินอยู่เด้อพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ อืม แตงกวา นี่ แตงข้างกำลังงาม กำลังเท้าเครือ กำลังเท้ายอดเห็นบ่พี่น้อง แตงข้างบักแตงข้างหรือแตงร้าน มือเพิ่นมีเริ่มมีมือละเห็นบ่นะ เพิ่นเริ่มเท้ามือเท้ายุงเท้าใหญ่ออกมาแล้ว ข้างบักแตงก็แม่นงาบักขามหั่นละพี่น้องเอ้ย เอามาเก็บมาใช้ประโยชน์มัน อื้อก็ออกดอก เมื่อวานบ่ได้ย่างมาเบิ่ง สิเก็บไปใส่ตู้เย็นคือเก่าหั่นละพี่น้องเอ๋ย เก็บกันเลย แต่เจ๊สุ่มอยากทดลองไหม พี่น้อง นี่สุ่มอยากทดลองผสมพันธุ์ให้เพิ่นโอ๊ย เพิ่นบ่สมบูรณ์ดอก เก็บเลยโอ้ยหมู่บ้านเหี่ยว เหี่ยวถิ่มไปหลายดอกอยู่ เมื่อวานจักยากจักง่ายหยัง ญาติพี่น้องมาหลาย เนี่ยยายสุ่มก็สิเก็บเพิ่นเลยเนาะจ้ะ เพิ่นบ่ใหญ่หยังย้อนเห็นบ่ลูกเพิ่นน้อยๆหลอดๆเก็บกินยอดกินใบเพิ่นซื่อ ไปจิ้มน้ำพริกดีกว่า ลวกแจ่ว อืม เก็บอันดอกบักอื้อกับบักแตงแล้วยายสุ่มสิไปต่อยบักม่วง บักม่วงกับบักม่วงเพิ่นล่ะพุ่น มันสุกหลายล่ะ อันเรื่องว่าสิผิดนั่นบ่ผิดเด้อพี่น้อง <laughs> วันปีใหม่นั่นก็คุยกันเจ้าบ้านเพิ่นยายสุ่มถางหญ้าอยู่เพิ่นว่า ทำอะไรเพิ่นว่าไม่ไปเที่ยวไหนเด้อเพิ่นว่า มะม่วงเก็บกินได้เลยนะถ้ามันอันนี้แล้วเพิ่นว่า เพิ่นสิว่ามันแก่นั่นล่ะพี่น้องเพิ่นว่าไอ้นี่ <laughs> เพิ่นว่าบ่สุดก็คุยกันอยู่ดนอยู่ดอก เพื่อนบ้านเนาะพี่น้อง กัลยาณมิตรที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ปีใหม่มาก็ได้นู่นนี่นั่นตอนกันจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาโอ้ยสมัยก่อนเพิ่นยังซื้อหมูเป็นสิบสิบโลมาฝากยาย บ้านยายสุ่มเพราะว่าเพิ่นได้อาศัยน้ำบ้านยายสุ่มใช้อยู่ปีกว่า ตูดซ้อนเบิดแล้วพู้นเหลือง ยายสุ่มสิมาสอยพู้นเห็นบ่พี่น้อง พู้น โอ้โหเทิงๆพู้นมันเหลืองตูดซ้อนเบิดล่ะ ยายอื่นยายสุ่มเอิ้นตูดซ้อน พู้นหล่นมาหน่วยหนึ่ง หล่นมาลูกหนึ่งแตกบ่ มันสุกแล้วเห็นบ่ โอ้บ่แตกบ่แตกโอเคโอเค ฮะพี่น้อง ยานาง ดึงหลายเงาะก็ตายเบิด ยานางก็ได้ คลิปนี้ยายสุ่มก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะจ้ะ ยายสุ่มสิฟ้าวเฮ็ดหยังให้แล้วมื้อนี้ยายสุ่มมี ธุระเข้ากรุงเทพอีกแล้วพี่น้องจ๋า พู้นดูเครื่องบินก่อน โน่น โน่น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  เครื่องบิน ฝั่งนี้ก็จะฝั่งเป็นบ้านคนเนาะเพื่อนบ้าน บ้านหลังนี้ก็โคราช โรงงานนู้นก็โคราช <laughs> มากไปหน่อยก็เชียงราย อีกหลังนึงเนี่ยในซอยตอกบ้านยายสุ่มมีอยู่มีแต่คนต่างจังหวัดเลยจ้ะ เป็นเจ้าของโรงงานทั้งนั้นเลยมีแต่คนคน คนภาคอีสานล่ะจ้ะมีภาคเหนืออยู่หลังหนึ่ง เอ้ายายสุ่มลาคือบ่ไปจักเทื่อบัดสิว่าเนาะ ยายสุ่มชอบเว้าลัวเว้าลวงแบบนี้ล่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสุ่มนำเนี่ยเด้อจ้ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ